สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamily Channel นะฮะ วันนี้มาพูดถึง การเลี้ยงลูกอีกอย่างหนึ่งฮะ ก็มาพูดถึงความสำคัญใน อิริยาบถ กิจกรรมหรือ activity หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับพัฒนาการของลูกของเรานะฮะ ก็คือการ จับน้องนอนคว่ำนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า tummy time นะฮะ tummy time นะฮะ TUMMY นะฮะ tummy ที่แปลว่าท้องนะฮะ แต่พอแปลเป็นไทยก็คือ เวลาที่สำหรับการจับน้องนอนคว่ำก็คือถ้าดูลักษณะจากที่ฝรั่งเขาตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าท้องอาจจะติดกับพื้นเนาะ เนี่ยมันจะเป็น น้องเขาจะแอนแอนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นำเนื้อเรื่องมาจากเนื้อหามาจาก Raising Parents นะฮะ สอนพ่อแม่เลี้ยงลูกเนี่ยนะฮะ ก็น่าสนใจดีก็เลยเอามาแบ่งปันนะฮะ เขาบอกว่าทำไม tummy time เนี่ย ถึงสำคัญนะฮะ เพราะมันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะฮะ คอบ่าไหล่นะฮะ และแขนนะฮะ เพื่อการยกตัวขึ้นเมื่อคลานในอนาคตนะฮะ และเป็นการทำงานร่วมกันของอวัยวะทุกส่วนนะฮะ เพื่อ การเดินในวัยต่อมานะครับ นอกจากนั้นนะฮะ การที่เราจะช่วยให้การหันซ้ายหันขวาเนี่ย ก็ต้องยกศีรษะให้ได้ก่อนใช่ไหมฮะ และการเขียนการอ่านหนังสือก็ต้องใช้ความสามารถนี้ แทบจะเป็นทุกกิจกรรมนะที่ต้องใช้นะฮะ เด็กทารกทุกคนที่ทำ tummy time ใหม่ๆเนี่ยร้องไห้ทั้งนั้นแหละครับนะฮะ แต่ลูกผมเหมือนจะไม่ร้องนะ คนที่สองอะ เนาะหรือว่าเราทำช้าไปก็ไม่รู้ รู้สึกผิดนะเนี่ยที่ทำช้าเนี่ย เหตุผลที่ทำช้าไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะแต่ว่า คือแบบคนที่สองเขามาแบบโหเราไม่ทันตั้งตัวจริงๆก็เลยแบบยังไม่ได้เตรียม คอกก็ซื้อไว้เป็นคอกเดิมเนาะ มันพอลูกคนแรกนอนอยู่ มันก็จะเอาลูกคนที่สองไปคว่ำไปทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่มันก็เหมือนไปแย่งที่เขาอะนะ ก็เลยว่า มาได้น้องพา tummy time น้อยหน่อยนะฮะแต่ก็เริ่มทำแล้วนะ เพราะนอกจากจะมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่าการ tummy time ทำไมแรกๆถึงร้องไห้นะฮะเพราะว่านอกจากมองไม่เห็นอะไรเหมือนการนอนหงายเนาะนอนหงายก็จะมองเห็นทุกอย่าง ยังใช้แรงมากเพื่อพยุงตัวเนาะเขาก็จะลองนะ ถ้าพื้นผิวหรือผ้าปูที่เราไปลองเนี่ยยิ่งลื่นนะยิ่งน่ากลัวนะฮะดังนั้นการที่จะให้น้องนอนคว่ำเนี่ย จำเป็นจะนึกถึงปัจจัยเหล่านี้ด้วยนะ ก็ควรจะเป็นคอกหรือเป็นอะไรที่มันดีๆนะอยู่กับพื้นราบเนาะ ก็เสี่ยงบนโซฟาก็ไม่ควรเนี่ย เป็นที่มาว่าผมไม่ค่อยได้ทำ tummy time เพราะว่า เวลากลางวันผมก็จะเอาลูกคนเล็กเนาะลูกคนที่สองเนี่ย ไปเลี้ยงบนโซฟานะ ยังไม่ได้ทำคอกเตรียมไว้ไงคอกอันแรกที่เตรียมไว้เนี่ยลูกคนแรกก็ยึดไปแล้ว <laughs> เพราะว่าลูกคนแรกเขานอนหลับยากถ้ามีคนอยู่ในห้องด้วยก็เลยแบบต้อง นะ ก็ต้องเอาน้องออกมาเลี้ยงข้างนอกอะไรเงี้ยนะ ก็ถ้าอยากสนับสนุนเราก็ช่วย subscribe กดกระดิ่งด้วย <laughs> ดูเนื้อหาของเรานะเพราะพี่ว่าเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยนะฮะ แล้วถ้าถามว่า tummy time นั้นทำได้แต่เมื่อไหร่นะฮะนี่ก็เป็นคำถามของหลายๆคนผมก็งงอยู่นะฮะจริงๆทำได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะนี่น่าสนใจนะ จริงๆลูกคนที่สองผมเนี่ย เขาเชิดคอได้เร็วอยู่นะ ยิ่งทำเร็วยิ่งดีนะฮะเขาบอกยิ่งทำเร็วน้องยิ่งแข็งแรงนะและคลานได้เร็วนะฮะ และยิ่งทำช้าเนี่ยพัฒนาการการคลานและการเดินก็จะช้าตามไปด้วยนะอันนี้คือเนาะมันเป็น step ต่อเนื่องกันนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ